พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนของสุบอนจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีซุปหน่อไม้จ้ะแซ่งาหอมๆจ้ะก็มีลาบปลาดุกจ้ะ มีไก่ทอดมีไข่เจียวจ้ะซ้ำนี่จ้ะแล้วก็มีผักสดแล้วจ้ะมีแตงมีถั่วมีนี่จ้ะมาเอาพอ สวัสดีพี่น้องเบิ่งกล้อง เอาพ้นสวัสดีพี่น้อง
สำบายดีจ้าป่าลุง
จะมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า จวดๆจ้าตั้งบ่ต้องเห็นปากเนาะพี่น้องเนาะกินโลดจ้ะบ่เห็นต้องเห็นปากแล้วหิวแห้งได้สั่นดอลอดๆเด้อจ้ะ สบายดีพี่น้องเด้อจ้ะเด้อบ่สุทุกคนมาหองสบอนจ้า เอาล่ะสอด สอดตักหยัง
รักให้
ตักไข่ กินซุปจ้ะพี่น้องนะ ตักเอา
ตักไปรูด
ตักหลายๆ ตักเอาได้หลาย ตักเอาได้หลายตักเอาไปแต่ครึ่งนั่นละเออนั่นละ อืม ให้เจียวเจ้าหอมเพิ่นกินอยู่พี่น้องจ๋า เพิ่นกินอยู่ ว่าหอมมันตั้งแต่ มีโรคระบาดมาเลยนางก็ย้านแม่เนาะนางด้านเด็ดแต่มอดี ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อืม ตัว
เด็กโรงเรียนไหนผม
บ่ฮู้เลยค่ะบ่เห็นหน้าเขาอยู่
กะไหน กะไหน
มองให้มันปปีเนาะมันก็ไม่จัก
โอ้ยเนาะสิไปดูจักเขาทำไม แซ่บคักอีหลีเนาะ ทำงานกินเถอะ ตัวทำไม เขาประกาศเห็นพี่น้องเอ้ย ลูกดอกเอ้ยเขาก็เป็นฮะ เพราะว่าใส่มือเอ้ยจะเด้อ สด
คือทีนี้ลงมาโรงเรียนมาตอนเที่ยงเนี่ย
อืมให้คลิปเนาะอืม
เบิ่งแล้ว เติมใส่น้ำปลาด้วยเนี่ยนี่
อืม ทำไม เจ็บไหมอ่ะ
ชักเร็ว ปลาคูมันเค็มนี่ไง
จิ้มนะผม เก็บไว้ในคำเขาจำดู
นี่กินกับปลาคน
เป็นปลากันเหรองานปลาแดกเขาหายมาก เจ็บไหมเนี่ย
อืม
อืม มันปากก็
อืมปลา
ปากกูดิ ปากกินเก็บเนาะ มันไม่เห็นปากพี่น้องจ๋าเห็นแต่แขนมันมับมับ อยู่แห้งได้ แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ยซุปอันนี้หน่อไม้
มีกินขนมจีนแล้วได้หิวข้าวค่ะ มันประมาณ
เราจะไปหาเสืออม ให้แม่ติ๋ว มื้ออื่นพุ่นล่ะคือ บ่มี เห็นอย่างเจ้า ตลาดพุ่นมีพอ ตลาดหน้าโรงงาน ให้ฝ่ายกินหรอก คุณถามมันเขา มันมืดแล้วพี่น้องเนาะ มาอ่อนๆ ใส่ง่าพร้อมแซ่บคัก ไม่อยู่เขาเนาะ
หมด
หิวไรเปล่า กินอย่างกินขนมจีน
จ้ะ ยังบ่หมด
ขนมจีนได้หิวเขา
คนจีน
ขนมจีนได้หิวเขาอยู่
จ้ะ
เรียกกวด
เป็นคนจีนไปแล้ว
เอาตู้นี้มาเล่นเนาะ ไก่ทอด สูตรไก่ทอด เขือ กรอบกรอบเขือกันหวานดี อิ่มหนักเหรอ เอาเข้าตู้ยังมาคน
ใช่
อ๋อ กินปลา เจียวปลา
ที่คนนี้กินไวกินแป๊บแป๊บแป๊บไปทำงาน
อืม
อยู่ภูเก็ตเนาะไปกินแป๊บเดียวแต่นี้ แป๊บอิ่ม
ตัวนี้ก็แป๊บเดียวคือกัน
นี่ไม่แป๊บเดียวเรานานเขาแบบ
อืมงานอยู่ตอนนั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นานน้ำพริกคอ
อืม กินได้หลายคนจะยอม คำบักใหญ่ยอมมึงแน่ป่ะ ไข่ก็ยอมพี่น้องเอ้ย แซ่บไป แซ่บอยู่เข้มของเจ้าวะ เพราะมันทอดพี่น้องเข้มเข้ม เข้มจนแหกคอ พ่อใหญ่ก็เก็บเหมือนกัน พ่อใหญ่น่ะทอด ทอดใส่แต่น้ำปลา
ชีวิต ไม่หอดเลย
อืม ก็จะซอยจังหยอ ซอสของใครมันนี่ตั้งหาก
เดี๋ยวก็ไป
มันไม่หอมมาเจ้
เขาหนักเลย
ไม่อยาก
ว่าฉันนั่งซื้อมาหามาซื้อซื้อซื้อ
อืม อันนี้มันก้นเสือ มันคือจ้ะมันก้นเสืออืมจับมาให้หมาสองสูบ อันนี้มาให้หมาใหญ่ หมาจองขาหมาฝนเนี่ย
นะคะ
หมาฝนนั่น
กินดู
น่าไก่ ซับอย่างดี เจ้าไหม เจ้าก่อนเจ้านี่ก็ซับได้เถอะ ดังมากบ่ซับเนาะ อันเจ้ฝนได้กินข้าวเบิดนี่คักเติบอยู่เด้ หิวคักอยู่เด้หิวคักอยู่ติ เงางักบอกว่าเว้า
อยากราคานี่ซะ
แต่เขาอะ มัน ไอ้โอบ่ได้มัน
ให้มันติดกันแต่จะเป็นง่าย ยากเขา
มันแปลของเจ็ด มันจะบ่ได้ยินเสียงข้างสิ มันจะบ่ได้ยินเสียงข้างสิพ่อ
มอไซค์ รถของเขารีสอร์ท ตมาดกันมาพอดีพาออกกันเลย ผมจอดอยู่
อืม
หน้าห้องสี
มาเห็นกันติไหม
ไก่ที่เพื่อนมาใต้
ไปใจเอกันไหม
บ่ พวกมาเขา
ฮะ
ไม่ใช่มันนั่นมาเขา
อืมมาจอบ
มาจอด เล่น ของตีมันเขาจองมาจับไงมาของสองนี่
อืม
เลยจอดทิ้งตรงนั้น
อืม ดูเนี่ย มากับคนน่ะ
เฮ้ยคอยบอกตำรวจว่าไม่ใช่หรอก เขามาเบียดเกเลยว่ะ คือจะมาเราจอดที่นี่เดียว
อย่าใส่ซื่อคนเถอะเว้ย โอ้ยออกบ่เนี่ย จ้าคลิปยาวเลยล่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ฟังเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะพลาดการแจ้งเตือนคลิปวันสาระพอกินแพรวานะจ๊ะเนาะนอนเธอเมื่อกี้แพรวาเขาก็จะเนื้อกันนาจะเจ็บไปไข่มึงใส่ไรเอาพอ
แบบเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะแซ่บๆจ้านี่ผักมาเป็นสวนเลยจ้ะนี่ผักกาดหินแพรวาสิซื้อมาเฮ็ดขั้นสมอยู่ดอก ขั้นสมเดี๋ยวให้ได้ขั้นสมก่อนดอกได้ส่งเข้าไปให้แม่ติ๋วกินดอก ไปตลาดอันนั้นไปตลาดจันทร์จักเทื่อก่อน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า